สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราอยู่กับ เอ่อ โฟมล้างรถนะครับ ยี่ห้อ SolarClean นะครับตัวนี้บอกเห็น บอกว่าไม่ต้องใช้มือถูนะครับ วันนี้เราจะลองมาทดสอบ กันนะครับนี่กับโฟมตัวนี้ วันนี้ผมสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับ ราคาหนึ่งลิตรหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเห็น รีวิวคนที่ซื้อไปใน Shopee นะครับในร้านนี้เห็นเขาบอกว่ามัน มันไม่ต้องถูจริงๆนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะลองมาทดสอบเลยนะครับ เอ่อ เห็นบอกว่าสามารถขจัดคราบฝุ่นโคลนเขม่าดำเหมาะแก่การล้างรถทุกประเภท เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีเครื่องทำโฟมและเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับอันนี้ย้ำ อ่าว่าเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง อ่าแต่วันนี้ ผมจะทดสอบทั้งสองอย่างเลยนะครับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงแล้วก็สายยางฉีดจากก๊อกธรรมดาเลยนะครับ สองอย่างให้ดูกันนะครับ ส่วนผสมนะครับ อ้าวขออภัยครับ เวลาที่จะผสมนะครับ ห้าสิบ มิลลิลิตรนี่ กับน้ำหกร้อยมิลลิลิตรนะครับอ่าห้าสิบต่อหกร้อยมิลลิลิตรก็คือใช้ตัวนี้ห้าสิบมีแถบบอกด้านนี้ด้วยนะครับนี่ หนึ่งช่องก็คือห้าสิบมิลลิลิตร หรือเขาเรียกว่าห้าสิบซีซีนั่นเองนะครับ ก็ผสมน้ำหกร้อยซีซีอ่ะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ควรใช้เครื่องที่มีแรงดันสูงร้อยบาร์ขึ้นไปวันนี้ผมมีแค่ ยี่สิบสามสิบบาร์ลองดูได้นะครับ ไม่ต้องใช้มือวันนี้ก็จะไม่ใช้มือถูไม่ใช้ผ้าถูใดๆเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูรถ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, And twist.
จะใช้ตัวนี้นะครับ โอ้ยขออภัยครับ ก็จะใช้เป็นอุปกรณ์เสริมเข้ามานะครับเป็นที่ฉีดโฟม ส่วนถ้าใครไม่มีนะครับ ก็ลองเป็นตัวนี้ดูได้นะครับไอ้เขาเรียก ถังพ่นแรงดัน แบบใช้มือโยกนะครับ อ่าวันนี้ผมจะใช้เป็นตัวนี้แล้วกันเพราะว่าตัวเนี้ย ถ้า ถ้าซื้อของดีๆนะครับอันนี้ผมซื้อมาเจ็ดสิบบาท สองลิตร มัน หัวพ่นมันไม่ค่อยดีครับมันไม่ค่อยฟู่เท่าไหร่ เหมือนมันมันเก็บลมไว้วาล์วตัวเนี้ยมันเก็บลมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยใช้เป็นตัวนี้ดีกว่าส่วนถ้าใครไม่มีก็ลอง หาดูอันที่มันราคาสักร้อยกว่าบาทนะครับน่าจะน่าจะ พ่นได้ดีกว่าตัวนี้ของผมนะครับ เดี๋ยวเราเอารถออกไปข้างนอกเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะไม่เชื่อกันนะครับ ตรงนี้นี่นะฮะสว่างสว่างเลยนะครับ นี่ดูเบาะได้นะครับ คือมอมมาก รถจอดเป็นปีนะครับ อ่า เพื่อพิสูจน์นะครับมาดูใกล้ๆนี่นะครับดู นี่นะครับแบบนี้เลย นี่นะฮะ นี่นะครับดูครับ ชัดเจนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้น้ำ สายยางธรรมดานะครับ จะเป็น ช่วงหลัง ส่วนจะใช้ ปั๊มแรงดันนี้ด้านครึ่งหน้านะครับก่อนอื่นก็ ทำการชโลมน้ำสักนิด
The tears and the laughter, I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional Mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.
ดีมากเลยนะครับสำหรับ อันนี้แค่สายยางนะครับ ต่างจาก ตอนแรกเลยนะครับนี่เงามาก นี่ครับ ด้านหลัง คือ ใช้สายยางนะครับโอ้เงางาม อันนี้เคสนี้คือฝุ่นนะครับฝุ่นฝุ่นหนานะครับไม่ใช่โคลน เดี๋ยวเรามาดู ช่วงหน้านะครับที่ใช้ เครื่องแรงดัน นี่นะครับ เงา ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ หน้าปัด ใสๆ นี่ครับ อืม ถือว่าโอเคนะครับนี่ สำหรับเคสที่ไม่หนัก อ่านะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ ที่ผมกล้าพูดเลยมันจะไม่ทิ้งคราบนะครับ คราบที่แห้งเป็น รอยน้ำเนี่ย คือมีแต่ว่า มีส่วนน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะหา อ่ะนี่ครับ มีแค่ เป็นคราบที่ว่าแห้งเฉยๆนะครับนี่นะฮะ อ่า ใกล้ๆนะครับ อ่าตัวนี้ไม่มีเลย ฝั่งนี้ นี่นะครับ อ่ะมีนิดนึงนี่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับคราบตรงเนี้ยจะไม่ค่อยมีเลย ปกติเวลารถเราแห้งนะครับมันจะเป็นคราบ ขึ้นอย่างนี้นะครับให้เราเอาผ้าเช็ดอ่าอันนี้ถือว่ามีน้อย น้อยมากๆนะครับ โดยรวมแล้วนะครับถือว่าใช้สายยางฉีด กับใช้ ปั๊มแรงดันฉีด มองมองดูไม่ไม่ต่างกันนะครับ อันนี้ไม่ต่างกันเลย สำหรับที่ผมมองอยู่ใกล้ๆนะครับ ส่วนโฟมนะครับถ้าเป็นเครื่องหนึ่งร้อยบาร์เนี่ยน่าจะทำโฟมได้ดี มันจะเป็นโฟมข้นๆเหนียวๆกว่าแต่อันนี้เครื่องมัน เครื่องมันเล็กนะครับมัน ทำฟองคล้ายๆแบบแค่เป็นแบบแชมพูอ่า อย่างคลิปที่ใช้เครื่องตัวใหญ่ๆเนี่ยเครื่องแรงดันสูงๆเนี่ยครับมันจะเป็นโฟมเหมือน อ่าเกาะติดอยู่นานเลยนะครับ อ่า ก็ถือว่า ผ่านอยู่นะครับสำหรับ เคสที่ ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับถ้าสนใจอยากจะลองทดสอบด้วยตัวเอง พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ